สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับบักมี่น้อยก็เช่นเคยกับมื้อนี้คลิปนี้เป็นเลขปากนาคกับเลขยอดทำบุญของคำชะโนดครับแล้วก็เลขขันน้ำมนต์เอาไว้ลุ้นรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนามื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อมีสองแนวทางหรือห้าน้อยก็ได้ผู้ใดมักรูดมักรวบนะครับอ่ะยอดเงินปากนาคมื้อนี้ครับยอดเงินบริจาคหลักหกตู้สามเจ็ดหนึ่งศูนย์สี่พี่น้องสามเจ็ดหนึ่งศูนย์สี่แล้วก็ยอดเงินปากนาคนี่หนึ่งหนึ่งห้าสองสองหก หนึ่งหนึ่งห้าสองสองหกแล้วก็เลขขันน้ำมนต์ครับเลขขันน้ำมนต์นี่เบิ่งเอาเด้อเป็นเลขหยังแน่ตาไผตามันครับอันนี้บางคนไปบอกบ่ได้เด้ต้องตาเบิ่งเองครับเอานี่ไปลุ้นรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนามื้อนี้เบิ่งเด้อเป็นเพียงแค่แนวทางครับขอให้ท่านโชคดีครับขอบคุณข้อมูลจากคำชะโนดวังนากินน้ำครับ